วิธีที่จะหยุดเอาชนะความรักที่ไม่ใช่ค่ะ เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกนี้ไหมคะว่าตอนช่วงที่แฟนของคุณเนี่ยบอกเลิก มีคำถามเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง มีความรู้สึกว่าทำไมฉันถึงโดนปฏิเสธทำไมเขาถึงไม่รักฉันเหมือนเดิมทำไมเขาถึงเลิกกับฉันทำไมเขาไม่ให้ความชัดเจนกับฉันก็จะมีคำถามเกิดขึ้นในหัวสมองมากมาย แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็รู้อยู่ในใจนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันไปกันไม่ได้ มันไปกันไม่ได้ต่อไปแล้ว แต่เราก็ยังไปโฟกัสอยู่ที่เขาใช่ไหมคะครั้งเราก็ถามตัวเองว่าเอ๊ะก็รู้อยู่แล้วนี่ว่ามันไปกันไม่ได้ทำไมเราต้องไปคิดถึงเขาคุณลิซซี่ขอแนะนำนะคะว่าคุณสามารถที่จะออกมาจากความรู้สึกแล้วก็ความกังวลใจนั้นได้ค่ะ โดยการที่คุณต้องเคารพตัวคุณเองให้มากพอค่ะ แล้วคุณก็ตั้งคำถามค่ะว่าถ้าหากว่าคุณกับเขาเนี่ยมาคืนดีกันเหมือนเดิมแล้วเนี่ยคุณได้เขากลับคืนมาแล้วเนี่ยคุณจะมีความสุขไหมคุณจะสามารถอยู่กับเขาใช้ชีวิตกับเขาเนี่ยอยู่อย่างมีความสุขเหมือนเดิมหรือเปล่า คุณจะไม่ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ขุดคุยเรื่องราวในอดีตขึ้นมาหรือเปล่า ตั้งคำถามให้หลาย ๆคำถาม ให้ตอบสนองกับตัวคุณเองว่าคุณต้องเข้าใจกับปัญหากับโจทย์นี้นะคะ บางคนนะคะคุณลิซซี่เห็นนะคะว่าต้องช่วงชิงดิ้นรนต้องได้เขากลับคืนมา แล้วก็ลดคุณค่าตัวเอง ลดศักดิ์ศรีตัวเองค่ะ เราเป็นผู้หญิงนะคะ อย่าลดคุณค่าตัวเองค่ะ อย่าลดศักดิ์ศรีตัวเองค่ะ บางคนพอได้เขากลับคืนมาเขาต้องเลิกกับผู้หญิงฝ่ายนั้นแล้วกลับมาหาคุณเนี่ย คุณมีความรู้สึกว่า เอ้ยฉันมีความภูมิใจในที่เขาได้เขากลับคืนมาแล้ว แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยพอกลับมาได้สักพักหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่ค่ะ ความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณไม่ได้รักเขาแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าคุณต้องการที่จะเอาชนะเขาเท่านั้นเองครูลิซซี่ขอแนะนำเลยนะคะว่า ชีวิตคนเรามันต้องเดินต่อไป อย่าเสียเวลาเลยค่ะตรงจุดๆนี้ ตั้งคำถามกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์นะคะว่าเราต้องการได้เขากลับมาเพื่ออะไร เมื่อคุณได้คำตอบที่ดีแล้วเนี่ยคุณก็สามารถเดินหน้าต่อไปได้ค่ะครูลิซซี่นะคะขออวยพร ให้เพื่อนๆนะคะมีความสุขนะคะ แล้วก็ฝึกที่จะคิดตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ และคำถามนั้นนะต้องเป็นคำถามในเชิงบวก ที่จะช่วยตัวเราเองที่ออกจากปัญหานั้นนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ด้วยรักค่ะครูลิซซี่ Love Expert ค่ะ